ดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับทุกหม่องทุกบ่อนครับ ตอนนี้ถึงอำเภอเพ็ญแล้วครับ จอดพักปั๊มหน่อยหนึ่งครับ ห่างจากงานประมาณสองกิโลครับ ปตท.อำเภอเพ็ญสี่ร้อยยี่สิบกว่าโลครับ จากบ้าน ออกจากบ้านเที่ยงหน่อยๆครับ ถึงห้าโมงครึ่ง เกือบหกโมงครับ ถือว่ามาเร็วพอสมควรครับ งานก็เลยนี่ไปหน่อยหนึ่งครับ ประมาณสองกิโลครับ จากนี้ เมื่อกี้ผ่านงานมา ก็เลยแวะมาปั๊มก่อน ก่อนเข้างานครับ เอฟ ซี จำได้ครับ เห็นลงรถเมื่อกี้นี่ เพิ่นแล่นนำมา
แล่นว่าเล่นนี้จากตู้กอด ลุงหวยตู้กอดก็คือ
ยืดเส้นยืดสายก่อน อยู่ใกล้ๆนี่ดอก งานเฮาสองกิโลนี่
ปลาสลิดตัวนี้
หลังจากกดมาในรถ แม่หน่อยยืดเส้นยืดสายก่อน
เหยียบไป
เต้ยแบบรวดเดียว
ตอนนี้
เต้ยแบบรวดเดียวจบ
เราอยากแขนขาไปเองไรเป็นหัวนี่สิ
ขี่ยาวเลยครับบ่ได้
เลือดมันไหลลงมา
พักฮอดพี่เลย
กวมเลือดมันไหลลงไปที่แบบลงมามันไม่ได้สูง
ซื้อหยังบ่
เซเว่นกัน
ซื้อเซเว่นบ่จักบาทละเซเว่น
ฮะ
ซื้อเซเว่นจักบาท
โอ้เซเว่นในปตทนี่สิบ่ยี่สิบอยู่บ่ ยี่สิบบาท ยี่สิบล้านแล้วครับแต่ข้างนอกอาจจะเริ่มที่เจ็ดถึงสิบเนี่ยแหละบาท เอ้ามันตันทางเฮ็ดจังไดเนี่ย
ขอเข่าแน่จ้า
เจ้าของบ่เนี่ย
ขอขอเข่าแน่จ้า
เอ้า อยู่ติดจานน้องเลย นี่แม่มันร้อนเนาะ
มันบ่หิวข้าวแหม
ขอเขาในเด้อ ห้องนี้มันจะเย็นไง
เอา ขวาง
น้ำประตูเปิดมันเย็น
ขวางหน้าประตูเลยบ่
ขอเขาเนี่ยจ้า
แบบไงล่ะ
อุ้ย พ่อเอก
หืม
พ่อเอกใหญ่แล้วใส่แบบนี้บ่ได้แล้วแม่หน่อยบอก
อันไหนก็
พ่อเอกใหญ่แล้วใส่แบบนี้บ่ได้แล้ว
เสือลายนี่
ใส่บ่ได้
ที่
ที่กี้แล้วก็เป็นที่บ้านนี่ล่ะไม่เห็นแม่เบิ่งน่ะมันแตกเลยมันแตก
เป็นหยัง มันลอกบ่
แต่
มันแตกตะกี้
มื้อนี้ก็ ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคผู้หมานครับ สิบหก วันที่สิบหก มีนา วันอาทิตย์ที่สิบหกครับ ผู้บ่หมานกะ แก้มือใหม่ครับ
ได้ยังมี
งวดหน้ายังมีอีกหลายงวด
พ่อก็เห็นปะ
บ่ มื้อแลงครับพี่น้องอย่าลืมอย่าพลาดครับ
พี่มันอยู่ต้องกินโปรตีนบ่ได้
กับทีมงาน
ลงโปรตีนบ่ได้เลยเด้
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อยู่ในอำเภอเลยครับอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดร
แม่นบ่ นี่โปรตีนนี่บ่ได้
เกือบฮอดหนองคายครับ
คือมันสิกับบ่ได้
โปรตีนพืชนี่เด้มันบ่แม่นโปรตีนสัตว์เด้นะโปรตีนพืช
กินได้อยู่บ่
ปกติอยู่
ได้แล้วเนาะโปรตีนพืช
ก็ได้
โปรตีนมันมีของสัตว์กับของพืชนะของสัตว์คือของพวกเนื้อพวกหยังอันนี้โปรตีนพืช
โปรตีนนี่ก็คือโปรตีนน่ะ
โปรตีน
บ่แม่นนี่โปรตีนเด้
บ่แม่นโปรตีนนี่หมายถึงโปรตีนทั้งหมดเลย
โปรตีนจากพืชกับจากสัตว์มันมีสองอย่าง
แต่ของแม่น้อยบวมแล้วเด้
แองจี้ล่ะ
เผารถอยู่สุดอะ
แองจี้เฝ้ารถบ่
ยอมแพ้แล้วติ
โปรตีน
เต้ยแบบรวดเดียวจบเลยมื้อนี้
เขาบ่ให้กินโปรตีน
เดินทางถึงโดยสวัสดิภาพ
กินแต่โปรมือ
ดูดิ
ทำเวลาได้ดีครับมื้อนี้
คืออลิสบ่
ให้กินล่ะ
มื้อคืนกับมื้อนี้ก็ รวมๆแล้วก็เกือบเจ็ดร้อยโลครับ
พ่อเอกผู้แข็งแกร่งบ่เป็นหยังงานมื้ออื่นบ่ไกล
ทดสอบ ทดสอบร่างกายแล้วถือว่า
สองร้อยบ่
ไปได้อีก ไปได้อีกอยู่ได้สองร้อย
โอ้ย หมันเที่ยวจริงๆเลย
โอ้ย
สิไปฝากแม่อุ้มร้านร้านขายน้ำเพิ่นอยากกิน
โอ้ย
แม่น้อยควบคุมโภชนาการมื้อนี้ หยุดแม่น้อยวะ เมื่อกี้เพิ่นเติมน้ำมันอยู่เพิ่นแล่นนำหลังไป เพิ่นจำได้
แม่ว่า
หยุดหย
หยุดหยุดหุยุด
ด
ไอ
ไม่กินอย่างจะยาก สรุปว่าเข้ามาแล้วกันนี่คือเข้าหามกินทุกอย่าง
กินน้ำพริกได้อยู่
ขนมบ่ ขนมเส้น
หยุด ไผบ่เป็นหยังน่ะกินโลดแต่ว่าแม่หยุดแม่บอกเจ้าของว่าหยุด
ขนม
เส้นบ่ได้แป้ง
ขนมเส้น
บ่ได้ เพิ่นบ่ให้
มื้ออื่นสิได้เดินทางไกลอยู่
ไก่
บ่แม่นไก่
เป็นข้ามไปแกงเนาะมันบ่คุ้น คือไก่ไก่บ่ไก่
นี่ก็ส่ำเขตหนองคายแหละเนาะ
แม่นค่ะ
ติดหนองคายล่ะ
เขา
อำเภอเพ็ญ
ไม่หน่อยต้องห่อเขาไปเองได้เดี๋ยวนี้
เขา
ต้องกินข้าว เขาบ่ให้กินข้าวเหนียวบ่
บ่
แม่น นี่ข้าวเหนียว
อดเอาอดเอาแม่แล้ว แม่แล้วอดเอา
นี่เดสลัด โอ้ นี่ดิ
อิงเอาหยัง
เอาลาซื้อไปพันได้ซื้ออยู่ซื้อไปพัน
เอาหยังสลัด
ต้มจืดน่ะซดร้อนร้อน
ได้ผี ไม่ไหว
เอาไปกินหยัง ที่เด็กไข่กุ้ง
อืม ไปกินมาแล้วไหม
ไปแสดงใจน้อมาแล้วเนี่ย
แสดงอยู่นี่ล่ะครับ อำเภอเพ็ญนี่ล่ะ
บ่เป็นมากอันนี้
ครับ นี่เลยไปนี่สองกิโลนี่ครับ
โอ้บ่ได้ยินข่าวอยู่แต่บ้านอยู่ไกล
ครับ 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 หม้องอำเภอนี่ล่ะหม้องอันนี้
ค่ะค่ะ
ครับ ควบคุมโภชนาการโดยแม่หน่อยครับมื้อนี้
พี่ดีนั่นพักผลไม้แม่นบ่ เอาแม่น
ของหวานตัวน่ะ เพิ่มเบาหวานบ่ ความดันเท่าใด
ความดันร้อยห้าสิบ
บ่ โอ้ มันก็ลงมาหลายอยู่ตั่วว่าหั้นแปดร้อยมัน
บ่ลงมันเวียนหัว มันมึนหัว
บ่
อันนี้กินได้ฮอดยามมื้อเช้า
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม้องทุกบ่อนครับ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนครับ
เอา
มื้อแลงมาพ้อกันอยู่ที่
อะไรอย่างเลย
อำเภอเพ็ญ
ตลาด วันเสาร์
จังหวัด อุดรครับ
แอะ
แค่ออดทำงาน
แม่หน่อยตรวจสอบเองมื้อนี้ครับ เรื่องโภชนาการ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์เนี่ยเห็นบ่ล่ะ
ว่า ฮอนบ่
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากพี่น้องติดตามแหน่เด้อครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ
ฮอนศูนย์เปอร์เซ็นต์
สวัสดีครับ
น่าสน